สวัสดีค่ะ ที่นี่ Gottröra Stockholm Sweden ค่ะ วันนี้แม่ปูมาเดินเล่นกับแคสเปอร์ กับบรรยากาศที่ท้องฟ้าสดใสอีกหนึ่งวันนะคะ ในฤดูใบไม้ร่วง สีสันของธรรมชาติสวยงามมากค่ะ วันที่มีแสงแดดยิ่งทำให้สีสันดูสดใสแล้วก็ดูสวยงาม บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่คือถนนบริเวณบ้านแม่ปูนะคะ ก็ตรงที่เส้นที่พวกเราใช้เดินออกกำลังกายกันกับแคสเปอร์ หมาน้อยมีความสุขทุกครั้งค่ะที่ได้ออกมาข้างนอกบ้าน บรรยากาศสดใส ใบไม้เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วก็จะร่วงหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าโดนฝนก็คงไม่กี่อาทิตย์ใบไม้ก็จะร่วงหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเหลือแค่กิ่งก้านนะคะ ชมบรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นหิมะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะว่าบริเวณตรงนี้ หน้าหิมะจะสวยงามแบบไหน แต่ปีที่แล้วลงไปแล้วก็สวยงามมากค่ะ นี่ใบไม้หล่นแล้วนะคะ สีสันของธรรมชาติจริงๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.